มือ10 นิ้วถวายบังคมกราบทูลให้คนแห่งกระชอบฟังให้คนฟังก็ชอบจริง ถ้าคนไหนมีเมียก็ให้ไปทิ้งเมียซะให้มาสมัครรักหม่อม
แต่ฉันมีเมียแล้วฉันก็ไม่เอาแกหรอก
พอกันทีเสือแกไม่ต้องเอาแล้วไป อ่ะให้ พี่แปะมือหน่อย แกก็ตอบโต้ได้นะ
คนก็รักอ่ะบ้านเดียวกันวะเนี่ย น่าจะบ้านเดียวกันแหละมันสมัยก่อนมันเรียนอยู่มัธยมต้น
ก็แกยังไม่จบอีกนี่นะ อ่ะแจกอีกสองตัวต่อ โอ้ยตั้งไอเนาะ I love you เอาล่ะอีกสองตัวแจกอะไรดี ถามอะไรดีนะอ่ะโอเคแฟนเพลงพันธุ์แท้ตั๊กแตนจะต้องรู้แน่ๆใครตอบถูกยกมือขึ้นเลยนะคะถ้าตอบถูกรับไปเลย ยังอย่าเพิ่งยก ตั๊กแตนจะถามว่า ไหนใครทราบบ้างว่ารหัสดาวน์โหลดเพลงตั๊กแตนชลดาดอกจันอะไรอุ๊ย
002
ถ้าตั๊กแตนหนูนี่ก่อนใช่ปะก่อนใช่ปะ
002 ตามพี่เขานะ พี่นี่
พูดดังๆเลยดาวน์โหลดเพลงตั๊กแตนกดดอกจัน
โอ้ย
ฮะมัน0027ด้วยเหรอเอาใหม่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 มันไม่ถูกไม่ถูกให้โอกาสอีกรอบเดียวรอบเดียว ดอกจัน1 2 3 0 0 2จบแล้ว พี่ก็ยกมั่นใจมากเลยนะอ่ะใครตอบได้ยกมือขึ้น เอาฝั่งซ้ายเมื่อกี้ฝั่งขวาฝั่งซ้ายมา
ตายมา
เลือกไม่ถูกเลยหลายคน